สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel นะครับ เปิดคลิปอยู่ไฮ่อยู่นานะครับวันนี้นะครับ คือว่าเราจะมาอัปเดตนะครับอัปเดต สวนของผมเองนี่นะครับก็คือ ผมจะพาทุกคนทุกท่านนะครับมาปลูกพริกปลูกผักด้วยกันนะครับมาติดตามนะครับว่าเออ เราจะทำยังไงหรือว่าจะทำผมจะทำยังไงนะครับ ให้มันได้ผลผลิตนะครับพี่น้อง ให้ เอ่อลดต้นทุนนะครับการผลิตทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็คือถ้าอยากมีกำไรนะครับพี่น้องก็ต้องลดต้นทุนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไปแข่งขันกับเขาได้นะครับ เราก็จะได้กำไรนะครับจากสิ่งที่เราทำนะครับอย่างผมนี่ก็คือจะทำ การค้าขาย ไส้กรอกน้อยนะครับ ไส้กรอกหมูวุ้นเส้นหมูล้วนแล้วก็แหนมนะครับก็คือผลิตเองครับผลิตก็คือ สั่งวัตถุดิบมาแล้วก็ผลิตแล้วก็ไปขายที่ตลาดแค่นั้นนะครับขายรายวันนะครับขายทุกวัน ก็จะมีวันหยุดบ้างเสาร์อาทิตย์บางทีก็จะหยุดแค่วันเดียววันเสาร์วันหรือว่าไม่ก็วันอาทิตย์นะ หยุดพักผ่อนบ้างก็ยังมีวันวันนี้นะครับคือวันหยุดพักผ่อน แต่ก็ไม่ได้หยุดซะทีเดียวนะครับจะพา พี่น้องนะครับทุกท่านนะครับหรือว่าคนที่สนใจนะครับทุกท่านทุกคนมาดูการปลูกแล้วว่าปลูกผักหรือ คนว่า เอ่อสิ่งที่เราต้องการใช้นะครับก็คือในร้านของผมนะครับก็คือจะปลูก เอ่อพริกนะครับจะพยายามปลูกพริกปลูกกะหล่ำแต่กะหล่ำเนี่ยมันคงจะยากหน่อยนะครับเวลา ในการต้องเอาจริงเอาจังกับมันกะหล่ำ แล้วก็ปลูกสิ่งที่ผมใช้นะครับก็คือ มีพริกมีกะหล่ำแล้วก็อะไรอีกนะครับก็ประมาณนี้นะครับ สองอย่างเนี่ยครับที่ใช้แถมกับไส้กรอกน้อยนะครับในการลดต้นทุนครับ ในการขายของนะครับเพราะว่า เราไปซื้อเข้ามาอย่างนี้ในตลาดอย่างนี้ก็จะมีขึ้นมีลงนะครับสินค้าพวกนี้นะครับในในหน้าที่เขาผลิตเยอะๆ สินค้าพวกนี้ก็จะราคาต่ำนะครับพี่น้องก็จะลดลงมาเราก็สามารถที่จะลดต้นทุนในการ ขายของเราไปได้นะครับในการ ขายไปได้เพราะเราซื้อมาถูกแต่เราก็จะขายในราคาเดิม แต่ในทางตรงกันข้ามกันนะครับพี่น้อง คือถ้าเราซื้อวัตถุดิบมาแพงนะครับ เราก็ยังขายเหมือนเดิมอยู่นะครับในราคาเดิม กำไรเราก็จะน้อยหรือไม่เราก็จะขาดทุน อันนี้ก็จะเป็นวิธีป้องกันอีกวิธีหนึ่งนะครับคือการสำรองการนะครับหรือลดต้นทุน ลงนะครับ ในขณะที่สินค้าหรือวัตถุดิบนะครับที่เรา ซื้อมาทำนำทำการผลิตนะครับ วัตถุดิบมา ทำผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์ของเราคือ ทางของผมก็คือไส้กรอกน้อยนะครับพี่น้อง โอ้ลมมัน ลมนะครับลมหนาวมานะครับพี่น้อง กระจุยกระจาย ลมมีลมแล้วก็หนาวด้วยนะครับทั้งลมทั้งหนาวมากัน ฝนตกลงมาปะปายนะครับ แต่เมื่อวานก็ เป็นนิด ไม่ธรรมดาก็คือมันหนาวด้วยนะครับไม่ใช่ตกเฉยๆตกแบบหนาวๆนะครับ ก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับ เอาครับ มา พูดถึงเรื่องเรา เราคือเราลดต้นทุนได้ คือเราลดสิ่งที่เราลดไปได้เท่าไหร่ก็นั่นคือกำไรเราก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะครับพี่น้อง คอนเซ็ปต์ของผมก็เป็นอย่างนี้นะครับส่วนราคาตามตลาดก็ต้องไปตามกลไกของตลาดนะครับพี่น้อง สิ่งที่เราทำได้ก็ทำนะครับให้เราอยู่ได้นะครับค้าขายได้นะครับไม่ต้อง เอ่อ กังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือว่ากังวลเรื่องความเสี่ยงนะครับพี่น้อง โอ้โหสุดยอด ก็คือขุด ผมไปขุดแปลงใหม่ๆครับพี่น้องมันจะเหนื่อยหน่อยเหงื่อก็จะออกนิดๆก็จะ มันก็จะมีลมเย็นๆมาก็สามารถทำได้นานนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับ อัปเดตผลงานของเรานะครับทำไปด้วยกันนะครับพี่น้องผู้ที่ติดตามรับชมช่องประโยชน์ Channel เนี่ย มาดูด้วยกันนะครับหรือใครมีข้อเสนอแนะยังไงนะครับก็ สามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าดูสามารถไปพิจารณาเองได้นะครับว่า มันเป็นยังไงแล้วนำมาปรับปรุงในส่วนของตัวเองนะครับว่าเออมันเป็นยังไงก็จะทำอะไรให้มันดีกว่านี้นะครับหรือว่า สามารถที่จะเอาไป ทำตัวเอง อินเทอร์เวียตัวเองนะครับคือ เราก็จะมาดูแล้วก็มาทำด้วยกันนะครับพี่น้อง พริก กระหล่ำแต่กระหล่ำยังไม่ปลูกนะครับ พริกไปก่อนพริกตะไคร้ มีตะไคร้ด้วยนะครับลืมบอกตะไคร้ใบมะกรูด ที่จำเป็นต่อร้านเรานะครับเพราะว่าต้องใช้ทุกวันในการ ผลิตนะครับเป็นวัตถุดิบที่นำมา ผลิตภัณฑ์ไส้กรอกนะครับมีไส้กรอกหมูล้วน หมูเส้นนะครับแล้วก็ มีไส้กรอกน้อยนะครับซึ่งเป็น สินค้าหลักของเรานะครับสินค้าขึ้นชื่อของอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับ ก็ไม่ใช่โอ้นะ ไม่ใช่สำลักคำสิงนะครับหน้าตาก็เหมือนอยู่นะ สำลักคำสิง ก็พูดตามจริงนะครับก็คือยอดขาย มันก็โอเคพอได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียพออยู่ได้นะครับก็คือมันก็ แสดงว่าคนเขาก็นิยมเราเป็นสินค้าหลักที่ขายได้นะครับ ทำให้เรามี กำไร นะครับกำไรที่จะ นำมาเป็นค่าแรงนำมาเป็นค่ากับข้าวค่าอยู่ค่ากินค่า เอ่อ ดำเนินชีวิตของเรานี่นะครับสามคนของเรานะครับทีมงานไส้กรอกน้อยก็จะมีน้องรัฐนะครับแล้วก็น้องหลงนะครับน้องหลงนี่ก็จะเป็นเพื่อนน้องรัฐนะครับ เป็นเพื่อนแฟนผมแล้วก็มาทำช่วยกัน กำไรที่ได้จากการทำเราก็จะมาแบ่งกันนะครับ โดยที่ผมนะครับกับน้องรัฐเป็นคนแบ่งให้เขานะครับก็คือ นั่นนั่นแหละครับก็ประมาณนั้นนะครับก็จะมา ช่วยกันนะครับทำงานตรงนี้นะครับ ทำมาแล้วก็ขายตลาดนะครับ ขาย ขาย ขายคนหนึ่งเป็นคนขายคนหนึ่งเป็นคนผลิตนะครับมีการแบ่งหน้าที่กันไป ก็คืออยากให้มันมั่นคงนะครับเราก็ต้องทำหลายๆอย่างนะครับในการ ค้าขายนะครับคือ มีทั้งออนไลน์ออฟไลน์อย่างเงี้ยนะครับมีทั้งขายในตลาดมีทั้งเร่ขายด้วยอย่างเงี้ยมีทั้งขายส่งถ้าเรา มีความสามารถมี performance นะครับภาษาอังกฤษนะจะไป มีเออจะพูด มีความสามารถที่จะทำได้เราก็จะทำประมาณนั้นนะครับหรือว่า ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็จะนำไปปรับปรุง ก็จะมาแก้ไขเรื่อยๆครับของเราครับในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาดู เอ่อการลดต้นทุนอีกชนิดหนึ่งของผมนะครับก็คือสร้างความมั่นคงให้ตัวเองนะครับกับกิจกรรมกิจการของเรานะครับไส้กรอกน้อยนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี ใครๆก็รู้ครับว่าเด็กๆชอบกินชอบทานนะครับ เราทำมาก็ ปลอดสารพิษนะครับ อ้าวพูดยังไงล่ะก็คือเราจะไม่ใส่สิ่งที่มันเป็นอันตรายต่อสุขภาพพี่น้องนะครับต่อหนูๆนะครับ จะมีแค่สิ่งที่มีอยู่ในครัวเท่านั้นนะครับ แต่งรสชาติให้มันอร่อยแล้วก็ ให้มันสดใหม่อยู่เสมอนะครับ ก็จะมีลูกค้าประจำเขากินแบบต่อเนื่องนะครับทำให้เรา มีลูกค้าประจำเรามียอดขายประจำเราก็อยู่ได้ประจำนะครับพี่น้อง ต้องบอกทุกท่านทุกคนนะครับทำอะไรก็ต้องทำแบบคุณภาพนะครับ เพราะเขามาซื้อคุณภาพจากเราเราก็จะต้องทำคุณภาพให้เขานะครับ เขาต้องการ คุณภาพเขาก็ต้องทำคุณภาพแต่ถ้าเราไม่ ไม่ให้คุณภาพกับเขานะครับ เราก็จะไม่ได้เขามานะครับเขาก็จะไม่มาซื้อเรา ประมาณนั้นนะครับความคิดของผมนะครับ ขายคุณภาพครับ นี่จะอ่ะ ยาวนะครับพูดเยอะ ไปดูสวนพริกของเรานะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมทำคนเดียวนะครับเพื่อลดต้นทุนในวันหยุดวันว่างนะครับก็ มาทำไปด้วยกันนะครับ ไปดูกันเลย ครับพี่น้องทุกท่านทุกคนครับจะพามาดูสวนพริกกันนะครับปลูกพริก จะปลูกพริกปลูกกะหล่ำปลูกตะไคร้ใบมะกรูดนะครับให้ เป็นวัตถุดิบที่จะนำมาทำไส้กรอกน้อยนะครับ ก็ถึงมีเรื่องการเกษตรเข้ามาในคลิปนี้นะครับซึ่งผมเป็นพ่อค้าไส้กรอกน้อยนะครับ ประโยชน์นะครับพ่อค้าไส้กรอกน้อยนะครับประโยชน์ Channel อย่าลืมติดตามกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ เอ่อ แปลงนี้นะครับนาหน้าให้นี้นะครับจะพูดภาษาอีสานด้วยนะครับเพราะว่าพูดไทยไม่ค่อยเก่งนะครับพี่น้อง ก็ แปลงนี้นะครับหน้าให้นี้นะครับก็คือ จะปลูกพริกนะครับแล้วก็ปลูกฟักทองฟักทอง ฟักทองข้างหนึ่งนะครับ ฟักทองแปลงแถวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ จะประมาณร้อยเมตร ยาวไปนี่ประมาณร้อยเมตรครับกว้างวันนี้ประมาณห้าสิบเมตรนะครับพี่น้อง ห้าสิบหรือสามสิบนี่แหละครับ อันนี้ก็ไม่ถึงร้อยเมตรนะครับแต่ก็ประมาณเอานะครับพี่น้อง ประมาณห้าสิบหกสิบเมตร เอ่อ นี่ก็คือฟักทองนะครับพี่น้องจากการเพาะเมล็ดนะครับผมเพาะเมล็ด เสร็จผมก็จะมา มาจ้ำเอ้ยมาจ้ำมา เตรียมหลุมเตรียมหลุมไว้เรียบร้อยนะครับซึ่งซึ่งการเตรียมหลุมการปลูกนี่ก็จะปลูกริมๆเอานะครับเพราะว่าหลังจากทำไร่ทำนาเสร็จแล้วมันก็จะเหลือ อันนี้ผมหว่านข้าวเอานะครับแล้วก็เกี่ยวหว่าน เกี่ยวเอาเท่าที่มันเกิดได้นะครับก็พอได้อยู่นะครับได้พันธุ์มันไว้อยู่นะครับปีหน้าก็จะแก้ตัวใหม่นะครับเรื่องการทำนานะครับก็ทำนะครับแต่ใช้เป็นแบบหว่านหว่านแล้วก็ ไถเอ้ยหว่านแล้วก็ตัด หญ้ากบ แล้วก็แค่นั้นนะครับก็รอให้เขาเติบโตแล้วก็มาเกี่ยวเอาก็เกี่ยวเสร็จไปแล้วนะครับ แต่อันนี้ก็คือแปลง ฟักทองเราแถวหนึ่งนะครับปลูกแค่แถวเดียวก่อนนะครับเป็นแปลงทดลองก่อนนะครับพี่น้อง นี่มันก็จะมีหลุมที่เกิดบ้างไม่เกิดบ้างมันจะมีแมลงนะ ทองตัวนี้จะมีแมลงมากินนะครับ ซึ่งผมใช้ เอ่อผงซักแฟบเอ้ยผงซักผ้าเนี่ยนะครับกับน้ำส้มสายชูนะครับมาลด มันก็หายไปแล้วนะครับแมลง ก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะครับ แมงแมงฟักทองเอ้ย แมลงทองเอ้ยแมลงเต่าทองนะครับพี่น้อง มันมากินใบนะครับพี่น้องเห็นไหม พี่น้อง เห็นไหมครับทุกคน มันจะมากินใบ ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับเอาแป๊บ ผงซักผ้าเรานี่นะครับ ผสมกับน้ำส้มสายชูมาลด นี้กินจนตายเลย กิน มุดมุดเข้าไปมันก็ตายนะครับ แต่ตอนนี้มันคงจะรอดแล้วนะครับเพราะว่ามันไม่เกิดแล้วมันก็ต่อยอดขึ้นมาแล้ว นี่ ส่วนนะครับแปลงนี้นะครับส่วนเส้นนี้ก็จะเป็นพริกนะครับ แถวนี้นะครับหนึ่งสองสามแถวนี้ก็จะปลูกพริกนะครับ ก็เพาะเบี้ยพันธุ์มันมานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูเบี้ยพันธุ์นะครับที่ผมเพาะไว้ผมเพาะไม่ยากหรอกครับวิธีการบอกวิธีการเพาะด้วยนะครับ มาดูด้วยกันนะครับมาทำด้วยกันนะครับ นี่นะครับมันก็ติดอยู่ครับในเมื่อมันติดแล้วนะครับ นี่บางหลุมมันก็ตายนะครับเพราะว่าผมไม่ได้รดน้ำนะครับ ก็รด นานๆมารดนะครับสองสามวันมารด น้ำไม่พอนะ ถ้าเรารดน้ำดีๆมันก็จะไม่ตายนะครับพริก ก็ขุดขุดมาแล้วก็มาปลูกครับเราเตรียมหลุมมาเรียบร้อยซึ่งการเตรียมหลุมของผมนะครับพี่น้องมาดูนะครับผมจะพามาดู เตรียมหลุมแล้วก็จะปลูกยังไงนะครับ ผมปลูกอย่างนี้นะครับพี่น้องจะปลูกยังไงผมก็ ก็แล้วแต่บุคคลนะครับนี่ ขุดหลุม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 ไว้นะครับเป็นหลุมหลุมนะครับ นี่ก็หลุมหนึ่งนั่นก็หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งหลุมหนึ่ง ขุดหลุมเสร็จแล้วก็ใส่ขี้ไก่เข้าไปนะครับรองพื้นแล้วก็ตามด้วยน้ำหมักจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวของผมนะครับที่มีในคลิปก่อนๆนะครับ คือการถ้าเราจะประหยัด ประหยัดปุ๋ยนะครับประหยัด ปุ๋ยที่ในท้องตลาดนะครับถ้าเรามันไม่พอเราก็ซื้อมาใส่นะครับปุ๋ยตามท้องตลาด แต่ตัวนี้ก็จะเป็นปุ๋ยชนิดหนึ่งนะครับ ที่ผมใส่นะครับ มันก็จะเขียวเลยนะครับถ้าปลูกใหม่ๆมันก็จะเขียวงามนะครับ ถ้ามันมีน้ำนะครับมันจะเขียวงามเลย เอ่อเดี๋ยวผมจะให้ดูฟักทองของผมนะครับนี่ จะขึ้นปุ๊ดๆเลยนะครับพี่น้องนี่ ใส่หลุมละต้นสองต้นนะครับ สองสามต้นนะครับนี่ มันก็น่าจะรอดอยู่นะครับ อันนี้คือแปลงฟักทองนะครับพี่น้อง เอ่อ ก็ปลูกทยอยปลูกครับวันเวลาว่างๆก็จะมาปลูกนะครับ รู้สึกว่ามันจะเหนื่อยแล้วนะครับ จะปล่อยน้ำ จาก เอ่อแผงโซลาร์เซลล์จากปั๊ม submerse เราตรงเถียงนาน้อยนะครับก็จะมี ระบบน้ำนะครับผ่านมาตรงนี้นะครับ ก็จะปล่อยลงตรงนี้เลยนะให้มันไหลมาทีเดียวนะครับ ให้มันไหลท่วม ก็พอนะครับท่วมนะครับ ก็จะได้ไม่ต้อง รดน้ำนะครับ คือแผนการก็จะมีแค่นี้ก็จะขุดคลองรอนะครับ อันนี้มันจะเป็นแปลงเก่านะครับที่ผมปลูกข้าวโพดนะครับ เนี่ย มันจะเป็นภู ภูเก่าที่ผมปลูกข้าวโพดนะครับ ในหลายปีที่แล้วนะครับ ก็จะนำมาปลูกพริกต่อนะครับเอาหญ้าออก พวกนี้ก็จะเอาหญ้าออกนะครับก็จะปลูกพริกตรงร่องปลูกก็จะปลูก ตรงริมมันนะครับ ซึ่งก็จะไม่ปลูกเหมือนคนอื่นเขา เพราะว่าถ้าปลูก ตรงคูมันจะแห้งนะครับ ไม่มีเวลาเอาน้ำมาลดนะครับ มันเข้ามันความชุ่มชื้นมันน้อยนะครับก็เลยปลูกตรง ร่องปลูกตรงร่องข้างล่างมันนะครับ เอานะครับหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ มันก็จะมีคูเก่าของมันเอาหญ้าออกแล้วก็ปลูกตามร่องครับขุดหลุม แล้วก็ เอา ขี้ไก่แล้วก็น้ำหมักจุลินทรีย์เทลงไปแล้วก็เอาดินกลบไว้ก่อนพี่น้อง เอาดินกลบนะครับ ผมเอาดินกลบแล้วนะครับ ผมใส่ น้ำหมัก กับใส่ขี้ไก่นะครับ จะเหม็นๆเลยนะครับ โอ้เหม็นเลย นี่นะครับพี่น้อง วิธีการปลูกซึ่งจะลดการใช้ปุ๋ยลงนะครับ ถ้ามันไม่งามแล้วก็สามารถ ซื้อปุ๋ยมาใส่เพิ่มนะครับปุ๋ยตามท้องตลาดนะครับพี่น้อง ก็คิดว่าอย่างนั้นก็จะ วันนี้นะครับก็จะใส่น้ำเข้าไปนะครับเนี่ย นี่คือระบบน้ำของผมนะครับ นี่ก็จะปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำใส่นานะครับนี่ มันจะมีท่อลงมานี่ก็ต่อมานี่นะครับ ก็จะไปเปิดวาล์ว ที่เถียงนาน้อยนะครับไปเปิดวาล์ว ให้น้ำมันไหลพอให้มันท่วมมันชุ่มชื้นสักหน่อยนะครับ เป็นอาทิตย์ก็จะได้ไม่ลดลดครั้งเดียวเอานะครับ อันนี้ก็จะทดลองดูว่า อันนี้ปลูกก่อนนะครับพี่น้อง คืออันนี้ปลูกก่อน ก็คือจะใช้ น้ำนี่แหละครับใส่ เอ่อน้ำค่อยๆลดเอานะครับบัวลดบัวลดน้ำนะครับ ปลูกเป็นหลุมเป็นหลุมไล่ลดทีละหลุมมันเหนื่อยมากเลยครับพี่น้องก็เลย เปลี่ยนแผนใหม่ นะครับไม่มีเวลามาลดนะครับเยอะปลูกเยอะ เราจะไปลดทีละหลุม สองหลุมเนี่ยมัน มันมันไม่ไหวครับก็ลดได้นะครับถ้าเราทำทุกวัน แต่คงจะไม่ไหวนะครับก็เปลี่ยนแผนใหม่ก็คือ จะเอาน้ำเนี่ยครับปล่อยใส่ไปเลยทีเดียวนะครับพี่น้อง วิธีการของผมนะครับ เสร็จแล้วนะครับอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ ค่อยมาลดอีกครั้งหนึ่งนะครับทีเดียวลดทีเดียวเอา อันนี้ก็จะทดลอง ใส่น้ำเข้าไปก่อนนะครับพอน้ำมันลดลงมาแล้วค่อยปลูก ว่าเออมันจะโอเคไหมมันก็น่าจะโอเคนะแต่พรุ่งนี้ปลูกเสร็จแล้วนะครับ ปลูกสักให้มันยืนต้นแล้วก็ จะเอาน้ำมาใส่นะครับ อันนี้จะเอาน้ำมาใส่ก่อนแล้วค่อยจะปลูกนะครับก็คือครับ ทดลองดูนะครับ ปลูกไปด้วยกันครับพี่น้อง ไปด้วยกันดูไปด้วยกันนะครับ การค้าขายนะครับ ก็ต้องมีการลงทุน การลงทุนก็มีการลดต้นทุนนะครับ เพื่อให้ สร้างเป็นกำไร เราลดได้เท่าไหร่กำไรก็เท่านั้นนะครับ ก็คือ การก็อย่างนี้นะครับ ความคิดหรือคอนเซ็ปต์ของเราก็ของผมก็อย่างนี้นะครับ อ่า ก็นี่ก็คือนะครับพริกที่ปลูกนะครับ ตามคันนาปลูกไว้นะครับ คลองขึ้นไปเอาดินเกลี่ยขึ้นไปแล้วก็ปลูกเลยนะครับผมต้องเอาหญ้าออกก็ได้ครับผมคิดว่ามันคงจะตาย เดี๋ยวถ้าเขาปลูก ถ้ามันติดแล้วแล้วก็เอาหญ้าออกทีหลังนะครับบริเวณรอบๆโคน ตรงนั้นนะครับ นี่คือลมแรงนะครับ ลมหนาวนะครับ ลมหนาวแรง กันนะครับ ผมนะครับ อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับเน้นผลผลิตเอานะครับก็ ไม่เน้นเอ่อ ไม่เน้นความสวยงามหรือวิธีการมากนะครับให้ได้ผลผลิตก็พอแล้ว ง่ายนะครับ ไม่ใช่ง่าย ผลผลิต ผลิต วิธีการ ผลิตสินค้านะครับไส้กรอกน้อย โอ้พวกนี้กำลัง เรียบร้อย สวยเลย นี่เป็น ชำผักชะอมนะครับเขา ให้มันมียอดก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันขึ้นยอดหรือยัง ต้องรอก่อนนะครับ พี่น้อง อ้าวมันขึ้นแล้วพี่น้องเนี่ยนี่ไงยอดมัน นี่ยอดมันนะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะได้ปลูกกันแล้วผักชะอม การตัดแต่งกิ่งนะครับ เพื่อที่จะเอายอดนะครับจากกิ่งมันที่เหลือก็มาชำไว้อย่างนี้นะครับไม่ต้องทำให้ยุ่งยากนะครับทำวิธีง่ายๆเลยพี่น้อง เอาไปปลูกปลูกไปปลูกก็ได้ไม่ว่าจะปลูกแบบไหนก็แล้วแต่วิธีการของเขา แต่วิธีง่ายๆนะครับของผมนะครับ ทำแบบง่ายๆทำแบบขี้เกียจนะครับ กำลังติดกำลังขึ้นแล้วก็จะเอาพวก สิ่งที่เราไม่ต้องการออกพวกพืชที่มันขึ้นมา ก็น่าจะได้ผลผลิตอยู่ครับไม่ น่าจะได้ผลผลิตอยู่ครับก็คือจะเอามันดิบนะครับไปแถมไส้กรอกน้อยนะครับให้ทุกคน ลูกค้านะครับให้ลูกค้ามาทานนะครับ ทานพริก ปลอดสารพิษนะครับไม่ฉีดยาอะไรทั้งนั้นนะครับ ได้อะไรเท่าไหร่ก็จะ เอาเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้นะครับ ให้ดูนะครับ จะมีปลูก มีมะกรูด ต้นมะกรูดนะครับ พริกนะครับ ปลูกพริกริม ริมผักชะอมเอ้ยริมชะอมนะครับ ก็จะให้น้ำเวลาให้น้ำก็จะได้ ชะอมก็จะได้รับน้ำไปด้วยนะ จะได้สองเด้งนะครับเวลาให้น้ำนะครับคือเอาคลองก็จะได้แปลง พริก เราก็จะได้รดน้ำผักชะอมไปด้วยนะครับพี่น้อง ง่ายๆ อันนี้ก็คือจะเอาไปปลูกนะครับพี่น้อง เบี้ยพันธุ์มันนะครับ พันธุ์มาจากไหน พริกก็มาจากเมล็ดนี่แหละครับพี่น้องเมล็ดตุ่มของพริกของพริกฮอตซื้อตามท้องตลาดเนี่ยนะครับ แล้วก็ ปลูกเอาตัวมันดิบนะครับ ซึ่ง ถ้าพริกนี่มันจะทำยากหน่อยนะครับเขา ถ้าจะเอามันสุกนะครับพี่น้อง มันก็ต้องดูแลกันหน่อยเพราะว่า ทีมันจะมีแมงแมลงมาไข่มาอะไรนะครับทำให้ พริกเรามันจะเน่าง่ายนะครับไม่สุก ไม่โตนะครับ ผมเคยปลูกมาแล้ว แต่นี้ก็ไม่เน้นนะครับคือเอาแค่มันนี้พอ เอ่อออก ออกลูกมามันดิบๆนี่เราก็เก็บได้เลยครับไม่ต้องรอให้มันสุก เอ่อชื่อ ที่สวนพริกใหญ่ๆของเราเพราะเราไม่เรากังวลเรื่อง แมลงแมลงนะครับ มาไข่มาอะไรพอเราเก็บมันดิบนะครับพี่น้อง อ่าอันนี้ก็คือชะอมนะครับอัปเดตชะอมที่ในคลิปก่อน ตัดแล้ว นี่ยอด ยอดใหญ่เลยนะครับ ไม่ได้โม้เลยครับพี่น้อง นี่เอาไปขายได้เลยนะครับเนี่ย ไม่กี่ยอดก็สิบบาทแล้วนะครับพี่น้อง คิดดูต้นนึงมันมีกี่ยอดนะครับที่ในคลิปก่อนๆนะครับ ไว้ไปติดตามดูได้นะครับ ก็เอา กิ่งนะครับกิ่งที่เราตัดไปนี่ไปชำ ชำให้มันตกออกยอดมาออกรากมาแล้วก็ไปปลูกอย่างนี้นะครับพี่น้องทำอย่างนี้ได้นะครับ มีรายได้ขายนะครับแล้วเราจะชำไปขาย ก็ได้นะครับ ตามท้องตลาดเอาต้นพันธุ์มันไปตั้งขายก็ได้ หรือว่าจะชำปลูก แบบนี้นะครับชำแล้วตัดกิ่งปุ๊บเราเอาผลผลิตนั้นเราจะเอายอดมันนะครับ เราจะเอายอดมัน แล้วก็เอากิ่งมันไปชำแล้วก็เอายอดมันไปขายกิ่งมันก็ไปปลูกนี่นะ วิธีง่ายๆนะครับ ของผมเองนะครับ ประโยชน์นะครับพ่อค้าไส้กรอกน้อยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย